ครับนี่ก็เป็นวิหารนะครับ พุทธชินราชนะครับ ระเบียบการเข้าไปนมัสการพระพุทธชินราชนะครับ ก็คือ บ่ให้แต่งกายที่บอบๆแวมๆนะครับ แล้วก็ห้ามสุนัข นะครับ ห้ามเอานำสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวก็เบิ่งด้านในรอบๆนะครับ วิหาร นะครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากรนะครับ นะครับเราเดินทางเข้าด้านในกันนะครับ เป็นลานด้านใน อันนี้ก็เป็นเจดีย์ ที่หมองประดิษฐาน พระพุทธชินราชนะครับ ครับ นะครับ นะครับบรรยากาศด้านในด้านนี้ก็สิบ่มีคนนะครับ เพราะว่า มันเป็นทางย่างนะครับ ทางออก ครับ อันนี้พระพุทธรูปก็สิเป็นลักษณะ นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปรอบนะครับ ครับ มาเบิ่งกันนะครับ ครับ อันนี้เป็นวิหารนะครับ พระพุทธรูปนะครับ เราสิออกด้าน อันนี้เป็นระเบียงออก ครับ อันนี้เป็นลานจอดรถนะครับ ครับทีมงานมาเที่ยววัดพระพุทธชินราช เฮ้ยเอายังว่าได้เข้าไปอยู่ติ
เข้าไปว่าจะทาง
ฮะ
มาจะทาง
โอ้อ้อม ครับเอาเดี๋ยวเดินรอบๆเบิ้งนะครับ รอบๆเบิ้ง บริเวณวัดนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ จะไปเบิ่งอาคารเก่าแก่นะครับ พิพิธภัณฑ์ เอ้า บังหน้าก็มีแล้วบัดนี้
ยิ้มใส่ตัวเนาะ
เลี้ยวไปเบิ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นวิหารเก่าแก่นะครับ ที่เหลือแต่เสานะครับ น่าจะเป็นหลายร้อยปีนะครับ น่าจะถึง 1,000 ปี คาดว่า เมืองพิษณุโลกเป็นเมืองเก่าเมืองแก่นะครับ เมืองพิษณุโลกนะครับ มาเบิ่งกับวิหารนะครับ ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นวิหารเก่าแก่นะครับ ทางพุ้นก็เป็นลานจอดรถนะครับ เพิ่นก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงามนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันนะครับ ว่ามีหยังแน่นะครับ เอา ดีๆ ก็มีนกพิราบพร้อมแล้วครับ <laughs> ครับ นกพิราบก็มี เอามาเบิ่งทางด้านดอกบัวกันนะครับ นกพิราบครับ สระบัวนะครับ มาเบิ่ง หนุ่มร้อยเอ็ดอยากให้เบิ่งว่าสมัยเก่ามันสิเจริญส่ำใดนะครับ อันนี้น่าจะบูรณะให้มันสูงขึ้นนะครับ จากฐานขึ้นมานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าบันนะครับ สมัยเก่าก็มีรอยเสานะครับ แต่ก่อนน่าจะเป็นเสาไม้นะครับ ครับ อันนี้น่าจะเป็นเสา อาจจะก่อทาอิฐทาหยังนะครับ อันนี้แหละครับ สำหรับไผมาเพียงพิษณุโลกก็อย่าลืมแบบมานะครับ มาเที่ยวนะครับ เมืองเก่านะครับ วัดพระพุทธชินราชนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ